สวัสดีครับ วันนี้ผมก็พาทุกท่านมาชมเพลี้ยแป้งนะครับ ที่มาอาศัยดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่บนยอดของเซียนท้อไต้หวันนะครับ นี่ที่ทุกท่านเห็นก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นของเขาเรียกว่าเพลี้ยแป้งมันเข้าทำลายนะครับ การจัดการก็สามารถทำได้นะครับ ถ้ามันหนาขนาดนี้แสดงว่ามันมีไข่เยอะแยะมากมายเลย ก็สามารถที่จะตัดเอาไปเผาทำลายได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือใช้สารกำจัดนะครับ ก็คือเป็นพวกไทอะมีท็อกแซมนะครับ ก็จะเป็นสารตรงตัวนะครับ หรือจะเป็นคาร์บาริล 85 ก็สามารถพ่นได้นะครับ ซึ่งเพลี้ยแป้งเนี่ยควรจะต้องใส่สารจับใบนะครับ เพื่อให้เพลี้ยแป้งเนี่ยมันแป้งมันหลุดนะครับ แล้วก็สารเนี่ยจะได้ซึมเข้าไปหาตัวเพลี้ยแป้งเดี๋ยวผมจะพ่นให้ดูนะครับ การฉีดพ่นนะครับก็คือให้จี้เข้าไปนะครับ ให้จี้เข้าไปที่บริเวณที่เพลี้ยแป้งมันอาศัยอยู่นะครับ พอมันโดนตัวแล้วเนี่ยเราจะสามารถเห็นผิวเพลี้ยแป้งได้เลย อันนี้นะครับก็จะเป็นหลังจากที่เราพ่นไปแล้วก็จะเห็นเพลี้ยแป้งที่ถูกสารนะครับ